พุทธ อภิวรรณเปิดใจครั้งแรก พร้อมฝากข้อความถึงสรยุทธและหนุ่มกรรชัย พุทธ อภิวรรณโพสต์ครั้งแรก พร้อมฝากข้อความถึงสรยุทธและหนุ่มกรรชัย หลังมีหลังไมค์ส่งความห่วงใยให้กัน เป็นที่แน่นอนแล้วว่าผู้ประกาศข่าวคนดังพุทธ อภิวรรณตอนนี้กำลังจะไปมีผลงานอยู่ที่ไหน หลังโบกมือลารายการทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์จนเป็นกระแสฮือฮาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ล่าสุดพุทธ อภิวรรณโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าขอบคุณเฮียฮอที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานกับช่องแปดและขอบคุณคนดูทุกท่านที่ยังติดตามถามหาในห้วงเวลาเดือนที่ผ่านมายังมีผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมกราบขอบคุณที่ทุกท่านหวังดีส่งไมตรีจิตถามไถ่ถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้มีโอกาสเจอกันเลยก็ตามขอบคุณพี่สรยุทธบุคคลข่าวที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอดที่ได้ฝากความปรารถนาดีมายังผู้ใหญ่ให้ผมได้รับทราบรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอผมได้รับรู้และซาบซึ้งใจมากรวมถึงขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้เกียรติคนธรรมดาอย่างผมให้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นซึ่งผมไม่นึกว่าจะได้พบมาก่อนกราบขอบพระคุณมากๆครับและกราบขอบพระคุณคนดูทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชมผมพร้อมจะกลับมารับใช้แล้วครับ